One Day Trip เที่ยวสระบุรีไปเช้าเย็นกลับจะมีที่ไหนน่าไปบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
แบบ ก่อนเที่ยวให้หนำใจก็แวะเติมบุญกันก่อนที่วัดป่าสว่างบุญ
ที่เป็นที่รู้จักจากพระมหาเจดีย์500 ยอด
มีเจดีย์ประธานขนาดใหญ่ที่สร้างด้วยปูนปั้นและทาสีทองอยู่ตรงกลาง
ภายในเจดีย์ประธานประดับด้วยกระจกสีมีพระบรมสารีริกธาตุมาให้สักการะบูชานี้ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปปางปรินิพพานขนาดใหญ่
และ นอกจาก ที่สร้างจากหินชิ้นเดียวมีความสูงถึง 219 เมตร
เทียบกับตึก 16 ชั้นเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อิ่มบุญแล้วก็มาแวะหาอะไรรองท้องที่บ้านไร่พอเพียง
ที่นี่จะมีทั้งลานแคมปิ้งและคาเฟ่
อยากแนะนำตัว signature ของที่นี่เลย
รสชาติดีและได้ทานกับเค้กอร่อยมาก รอบๆคาเฟ่ก็ร่มรื่นสามารถเดินเล่นถ่ายรูปชิลๆได้เลย
ส่วนใครที่มากับเพื่อนและเป็นสายลุย
อยากหากิจกรรมดีๆตะลุยเส้นทางธรรมชาติ
ก็แนะนำที่นี่เลย ATV Camp ชะอม
ใครสายลุยบอกเลยต้องชอบขับรถชมวิวลุยป่ากันนะขับมันและสนุกมาก
มา ไปตะลุยเส้นทางธรรมชาติมาแล้วก็เริ่มหิว
ก็มาแวะทานข้าวที่ Country Cafe เป็นร้านอาหารภูเก็ตพื้นเมืองที่นี่น่ากินทุกอย่างเลยอากาศที่นี่ก็ร่มรื่นรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่
เขา อาหาร บรรยากาศ ล้อม ใครเหนื่อยๆอยากผ่อนคลาย
ก็ไปนั่งชิลๆริมลำธารก็ฟินดีเหมือนกันสระบุรีเขาขึ้นชื่อเรื่องคาเฟ่ติดลำธารแวะคลายร้อนทานเค้กอร่อยๆเชอพงาริเวอร์โฮม
สระ ก็มา ที่ เป็นหนึ่งในคาเฟ่ที่บรรยากาศดีและไม่ได้มีดีแค่กาแฟและเค้กนะ
แต่เป็นคาเฟ่ที่มีสวนผลไม้ให้ชิมฟินๆได้ด้วย
ที่นี่บรรยากาศร่มรื่น
แล้วมานั่งจิบกาแฟริมลำธารทำให้ผ่อนคลายสบายมากๆเลย
ทริปสุดท้ายก่อนกลับจะขาดที่นี่ได้ยังไง
ไปชิมไปช็อปทุเรียนภูเขาชะอมที่สวนทุเรียนบูมบูมที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนภูเขาชะอมที่อร่อยทุเรียนเนื้อแห้ง
ซึ่ง เพราะเป็น หวานมัน
หอมละมุนสำคัญกลิ่นไม่ฉุนทุเรียน
ที่ สาย
lover จัดเป็นของฝากรับรองไม่ผิดหวังนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆไปเลยสายบุญสายลุย
ทริป ทั้ง
และสายกินเป็นสายเดียวกันเตรียมกุญแจให้พร้อมชวนเพื่อนและครอบครัวมาเที่ยวฟินๆแบบไปเช้าเย็นกลับที่สระบุรีกัน
ใคร และ